สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Normoyanawet ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะมาเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นดวงประจำราศีเกิดค่ะ ข้อมูลนี้นำมาจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ สำหรับราศีแรกที่จะเปิดให้ฟังก็คือ ราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ภาพรวมทั้งปี ช่วงต้นปีชีวิตถือว่าเป็นช่วงนาทีทองของชีวิตเลยค่ะ มีโอกาสพบกับความสำเร็จสูง หลังจากผ่านช่วงนี้ไปแล้ว อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะคะ แต่คงไม่เกินความสามารถค่ะ สำหรับการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยตามประสาของคนที่ทำอะไรก็ต้องไปให้สุด แม้จะเจองานที่ยากและใหญ่แค่ไหนก็ตาม จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับโชคลาภการเงินนะคะ ส่วนใหญ่มาจากน้ำพักน้ำแรง หรือว่าความสำเร็จที่เกิดจากการทำงานนะคะ แม้เงินในบัญชีจะพอกพูน แต่ก็ให้ระวังการใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่จำเป็นเอาไว้ด้วยค่ะ ดวงความรักนะคะ คนที่ยังโสด มีโอกาสเจอความรักที่รอคอยมานานแสนนาน ส่วนคนมีคู่ทำแต่งานค่ะ อาจไม่มีเวลาให้กับความรักเท่าที่ควร ต้องรู้จัก balance ชีวิตนะคะ แบ่งเวลาส่วนตัวและเรื่องงานให้ดีด้วยค่ะ สำหรับคำแนะนำชาวราศีเมษนะคะ ให้ระวังอาการจิตตก คิดเองเออเอง ซึ่งจะเป็นตัวขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของเราเองค่ะ ต่อไปก็คือราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ หลังจากที่เจอความลำบากมาเยอะ ในปีนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆผ่านเข้ามาให้ได้หายเหนื่อย โดยเฉพาะเรื่องงานจะได้รับโอกาสให้ได้เติบโตค่ะ สำหรับการงานจะพบเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่พลิกอาชีพการงานของคุณได้ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนสายงานที่ท้าทายความสามารถสุดๆ โชคลาภการเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งรวยค่ะ ยิ่งไม่อยู่นิ่ง ยิ่งมั่งมี ขอให้ทำเต็มที่เต็มกำลัง รับรองได้ว่าไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอน หวังจะได้จากโชคลาภอาจจะมีบ้างนะคะ แต่ก็ไม่มากเท่ากับเอาแรงกายมาแลกค่ะ ดวงความรักปีหน้าคนโสดโชคชะตาเรื่องคู่จะผ่านเข้ามาในรูปแบบของการทำงานร่วมกัน ที่มีคู่รักแนบแน่นอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ที่เคยเปราะบาง จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับคำแนะนำชาวราศีพฤษภนะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ลองเดินออกมาจากเซฟโซน จะพบกับสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ ราศีต่อมาก็คือราศีมิถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงครึ่งปีแรกชะตาชีวิตค่อนข้างวุ่นวาย มีแต่เรื่องน่าปวดหัวเข้ามาให้ต้องแก้ไข ขอให้มีสติไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ สิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น การงานช้าแต่ชัวร์ ความสำเร็จแม้จะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง เพราะว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาระหว่างทาง ขอเพียงไม่ยอมแพ้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มารับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน โชคลาภการเงินนะคะ พบช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆเข้ามา หากอยากเก็บเงินให้อยู่นานๆ ต้องรู้จักออมเงินในระยะยาวค่ะ หวังเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ก็จะมีเล็กๆน้อยๆ มีให้พอชื่นใจบ้างค่ะ ความรักคนโสดเนื้อหอมสุดๆเลยค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ คนมีคู่แม้ความรักจะไม่หวานชื่นเท่าไหร่ เพราะว่าต่างคนต่างก็บ้างานทั้งคู่ แต่ความสัมพันธ์กลับยั่งยืนสุดๆ คำแนะนำสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ความมั่นใจเชื่อในความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณเอาชนะได้ทุกปัญหาค่ะ มาถึงราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาพลิกไปในทางที่ดี โดยเฉพาะด้านเงินทองที่เห็นเด่นชัดมากที่สุด รวมถึงได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินที่มาพร้อมกับภาระหนี้สินระยะยาวด้วย เช่น บ้านหรือรถค่ะ การงานค่ะ มีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณอาจจะไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มาก่อนเลย ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ที่ส่งผลต่ออนาคตด้านการงานค่ะ โชคลาภการเงิน รายได้ค่อนข้างดีมากทั้งจากงานประจำและก็งานเสริม แต่ก็มีรายจ่ายมากที่มาในรูปแบบของการลงทุน หรือว่าการแปลงทรัพย์สินจากเงินเป็นอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอความรักที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน คนที่มีคู่แล้วรักแน่นแฟ้นอาจจะมีการวางแผนในการสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ควรลดความคาดหวังที่มีต่อคนรอบข้าง จะได้ไม่เกิดความทุกข์ใจค่ะ ต่อไปคือราศีสิงห์ค่ะ ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนค่ะ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีของการสร้างเนื้อสร้างตัว แม้จะต้องเหนื่อยยาก แต่ผลตอบรับกลับดีเกินคาด หากบริหารจัดการชีวิตให้ดี อาจได้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ การงาน งานเข้ารัวๆ แทบจะไม่มีเวลาได้พัก ทั้งงานราษฎร์งานหลวง ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมรบ ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้น เพราะว่าทำผลงานโดดเด่นเข้าตาเจ้านายค่ะ โชคลาภการเงิน การเงินค่อนข้างดีมาก สอดคล้องกับปริมาณงานที่ได้รับ ควรนำเงินไปต่อยอดเพื่อสร้างผลกำไรให้มากขึ้น โชคลาภมาจากความมานะอุตสาหะค่ะ ความรักนะคะ คนโสดแม้จะไม่มีใครก็ไม่รู้สึกเหงาสักนิดเดียว เพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับงาน คนที่มีคู่ เพราะคบหากันมานาน จากความรักแปรเปลี่ยนเป็นความผูกพันมากขึ้นค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีสิงห์ ควรแบ่งเวลาหรือว่าจัดสรรชีวิตให้สมดุลนะคะ อย่าทำแต่งานจนลืมชีวิตส่วนตัวค่ะ มาถึงราศีกันแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตามาในรูปแบบเหนื่อยก่อนสบายทีหลัง โดยเฉพาะครึ่งปีแรก ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก แต่หลังจากนั้นชีวิตจะเริ่มลงตัว อยู่สุขสบายมากขึ้นค่ะ การงานก็ไม่ค่อยราบรื่นนะคะ มักจะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคเข้ามาให้แก้ไขตลอด ต้องใจเย็นๆ แล้วก็มีสติให้มาก แต่ว่าทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายในที่สุด โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังไปแล้ว โชคลาภการเงินนั้น ดวงชะตาปีนี้ต้องใช้น้ำพักน้ำแรงแลกมาค่ะ หวังว่าจะรวยแบบฟลุกๆ เป็นไปได้ยาก ดังนั้นหากต้องการสร้างฐานะการเงิน ต้องขยันอย่างเดียวเลย ด้านความรัก คนโสด ถ้าอยากมีแฟนต้องยอมออกมาเจอสังคมใหม่ๆบ้าง ที่มีคู่แล้วหลังจากผ่านความยากลำบากกันมา จะทำให้ความรักมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ คำแนะนำสำหรับราศีกัน ต้องใช้ขันติเข้าเตือนสติตัวเองให้มากค่ะ ระวังอย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหาเด็ดขาด ต่อไปคือราศีตุลค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงต้นปีเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ในปีหน้านี้คุณจะได้สัมผัสกับรสชาติของชีวิตหลายรูปแบบเลยค่ะ การงานมีโอกาสได้โยกย้ายหรือว่าปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบงานใหม่ๆ ต้องรู้จักปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เข้ามือตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามค่ะ ด้านโชคลาภการเงิน แม้รายได้จะดีกว่าในปีที่ผ่านมา ให้ระวังเรื่องการถูกหลอก หรือว่าโดนเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองไว้ด้วยค่ะ หากจะทำอะไรต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบให้มาก ส่วนความรักนะคะ คนโสดอยู่แบบเหงาๆไปก่อน อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนมีคู่ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดี มีโอกาสเลิกลาสูงค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีตุล ให้คิดเสมอว่าทุกอย่างคือเรื่องใกล้ตัว อย่าละเลยในการดูแลตัวเองนะคะ มาถึงราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมชีวิตมาแบบต้นร้ายปลายดีค่ะ และก็ดีมากด้วย ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจจะคลี่คลายไปในทางที่ดี ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม การงานได้พิสูจน์ให้เพื่อนร่วมงานได้เห็นว่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถได้รับการยอมรับในผลงาน ความเชื่อมั่นนี้ทำให้มีงานเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ โชคลาภและการเงิน ฐานะการเงินดีมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา พบช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆ มีคนให้การอุปถัมภ์และมักจะได้รับของขวัญของมีค่าจากคนใกล้ตัวด้วยค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนที่อยู่คนเดียวมานาน มีเกณฑ์จะพบเจอคู่แท้ในปีนี้ ส่วนที่มีคู่ ปัญหาคาราคาซังจะได้รับการเคลียร์ใจ ได้รับการปรับความเข้าใจแล้วก็รักกันมากขึ้นค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีพิจิก อย่าล้มเลิกหรือว่ายอมแพ้ในระหว่างทางที่ปลุกปั้นความฝัน ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ ต่อไปคือราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมค่ะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงต้นปีชีวิตอาจจะดูนิ่งๆ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ช่วงกลางปีไปแล้วจะพบกับการเปลี่ยนแปลงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมค่ะ สำหรับการงานนะคะ เจอแต่งานยากและงานใหญ่ เล่นเอาปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว ขอเพียงมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ ก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค และก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ โชคลาภและการเงิน ในปีนี้คุณมีแผนในการเก็บออมเงินมากขึ้น หลังจากในปีที่ผ่านมาแทบจะเก็บเงินไม่ได้เลย แนะนำควรวางแผนด้านการเงินตั้งแต่เนิ่นๆ เน้นการลงทุนระยะยาวค่ะ ด้านความรัก คนโสดยังไม่เจอใครที่ถูกใจ คบหากันแบบผิวเผินไม่จริงจัง คนที่มีคู่ ปีนี้ควรแบ่งเวลาให้กับคนรักบ้างนะคะ ติดเพื่อนมากระวังจะทำให้ความรักมีปัญหาค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีธนูนะคะ อย่าทำอะไรโดยไม่มีการวางแผน หรือว่าลุ้นเอาหน้างาน จะทำให้พลาดโอกาสดีๆค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ชีพจรลงเท้า มักจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ ต้องเดินทางแล้วก็มีสังคมใหม่ๆมากขึ้น เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สร้าง connection เพื่อเป็นรากฐานในการสร้างอนาคต สำหรับการงานจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา อย่ารีรอนะคะ ให้รีบลงมือทำ จะพบกับความสำเร็จได้ไม่ยาก คุณจะพบกับหุ้นส่วนหรือว่าบริวารมาช่วยผลักดัน ให้คุณทำตามความฝันได้สำเร็จ โชคลาภและการเงิน รายได้แปรผันตามปริมาณงานที่ได้รับ มีโอกาสสร้างตัวได้ หากมีความขยัน โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากการได้รับโอกาสดีๆ หรือว่าอยู่ในสังคมดีๆค่ะ ด้านความรัก คนโสดแม้จะยังไม่พร้อมมีใคร ก็คงห้ามโชคชะตาไม่ได้แล้ว ส่วนที่มีคู่อยู่ด้วยกันแล้ว แม้จะเหมือนลิ้นกับฟัน กระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ก็ไปกันได้อย่างดีค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีมังกร ความที่หงุดหงิดง่ายอาจจะส่งผลให้สุขภาพกาย สุขภาพจิตไม่แจ่มใส ควรปล่อยวางบ้างนะคะ มาถึงชาวราศีกุมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยทำอะไรมักติดขัด แต่ว่าในปีหน้านี้จะพบกับความก้าวหน้า เส้นทางราบรื่น เหนื่อยน้อยแต่ได้กลับมามาก ด้านการงาน เป็นจังหวะที่ดีที่เหมาะในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือหากใครต้องการเปลี่ยนงานใหม่ในปีหน้านี้ สามารถทำได้เลยค่ะ หลายอย่างที่เคยหยุดชะงักจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า โชคลาภการเงิน เป็นปีทองของการกอบโกยรายได้ ชาวราศีกุมมีโชคดีตรงที่มักจะเป็นคนแรกๆ ในการได้รับโอกาสดีๆ เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าอยู่เสมอ เวลาดีๆแบบนี้ต้องรีบคว้าไว้นะคะ ด้านความรัก คนโสดจะได้พบกับคนที่มีโปรไฟล์ดีๆเข้ามาขอทำความรู้จัก คนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็วค่ะ มีโอกาสได้สละโสดหรือว่าสร้างครอบครัวร่วมกัน คำแนะนำสำหรับชาวราศีกุมก็คือ อย่าละเลยเรื่องสุขภาพค่ะ ควรเอาใจใส่ให้ดี มีโอกาสล้มหมอนนอนเสื่อได้ง่ายในปีหน้านี้ด้วย สุดท้ายแล้วนะคะ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายนค่ะ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตเดินหน้าไปอย่างมั่นคง มีความสุขสบายใจ ชีวิตส่วนใหญ่มักจะราบเรียบ ไม่หวือหวา หรือมีเรื่องให้ต้องวิตกมาก ดวงชะตาเรียกว่าดีมากกว่าปีที่แล้วค่ะ ด้านการงานมีความคืบหน้าไปมาก ความสำเร็จรออยู่ไม่ไกล สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือการรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง จะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น สำเร็จเร็วขึ้น ส่วนของโชคลาภการเงิน มีโอกาสได้โชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆบ่อยค่ะ การเงินที่ได้มาจากการทำงานก็ดี ค่อนข้างมั่นคง ที่ค้าขายออเดอร์ก็จะเข้ารัวๆ เงินทองพอกพูนค่ะ ด้านความรัก คนโสด สมหวังในความรักกับคนที่แอบชอบมานาน คนที่มีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง รักกันเหนียวแน่น ยากที่จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงได้ค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ใช้ชีวิตแบบตั้งรับเพื่อความไม่ประมาท จะได้ไม่มีเรื่องใหญ่ตามมาค่ะ ใครที่อยากอ่านรายละเอียดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ แอดลงลิงก์เพจของสมาคมเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ